สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้ก็ ร้อนนะคะ แต่วันนี้สามีก็พาลูกหลานไปนั่งเรือนะคะ แต่ยาริซ่าไม่ไป เพราะว่า ลูกชายของแกมีเพื่อน มาด้วยแล้วก็หลายคน อันนี้ยาริซ่าก็เลยไม่ไปนะคะ แต่วันนี้ยาริซ่าก็จะพาไปเดินป่าดูที่ขับรถผ่านมายาริซ่าเห็นผลไม้ป่า ลูกแดงๆนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แถวบ้านยายลิซ่าค่ะทุกคน แต่ ยายลิซ่าก็ยังไม่เคยเดินนะคะทุกคน <laughs> วันนี้ก็เลยจะพาไปดูนะคะว่า เพราะว่าทุกครั้งก็คือ ไม่ได้อยู่บ้านค่ะทุกคนวันๆก็มีแต่ไปกับไปนะคะ อันนี้แดดร้อนมากนะคะยายลิซ่าก็ขอใส่หมวกก่อนนะคะ ร้อนร้อนนะคะวันนี้ ไปเดินป่ากันค่ะทุกคน เดินไปที่ตรงที่ทางเข้านี่นะคะ เพราะว่ายาริซ่าขับรถผ่านมาก็จะเห็น <laughs> ดู <laughs> บริเวณบ้านนะคะ เนี่ยค่ะบ้านที่อยู่ อันนั้นรถแทรกเตอร์สามีนะคะ ไปค่ะจะพาไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนป่า บรรยากาศป่าจริงๆค่ะ ทางเข้าบ้านนะคะเนี่ย อันนี้ก็ เป็นแบบนี้นะคะ พามาชมบรรยากาศป่าค่ะทุกคน อันนี้ไม่ไกลนะคะ ที่ยาริซ่าเดินมาเนี่ยไม่ไกลจากบ้านนะคะ แต่ปกติยาริซ่าก็ไม่เคยเดินนะคะ พอดี ขับรถผ่านมา อุ๊ยแมลงวันก็กัดเจ็บเจ็บ ก็เห็นก็เลย เอ้ย เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าผลไม้ป่าลูกแดงแดงคือเป็นผลไม้แบบไหนยาริซ่าก็ไม่รู้นะคะทุกคน อันนั้นคนขับรถผ่านไปทางโน้นนะคะ เสียงก็จะได้ยินเสียงรถนะคะ ป่าค่ะทุกคน <laughs> ป่าจริง จะพาดูต้นนี้ค่ะทุกคนเยอะมากแดงแดงค่ะ แดงแดง ของกินไม่ได้งามงาม เพื่อนบ้านผ่านมาค่ะทุกคนก็เลยคุยเรื่องผลไม้เนี่ยค่ะ นี่ก็สวยดีก็เลยคุยกับเขานะคะ แล้วก็คุย เรื่องเห็ดค่ะทุกคนแต่ตรงนี้แกบอกว่าไม่มีเห็ด เยลิซ่าถามนะคะว่าแถวนี้ก็คือไม่มีเห็ดเกิดนะคะ แต่อันนี้ก็ สวยนะคะทุกคนแดงแดงแต่แกบอกว่าอย่ากินนะแกบอกว่าใช่ฉันไม่กินหรอกแต่ฉันเห็นแล้วฉันก็ตื่นเต้นเยลิซ่าว่าอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูค่ะทุกคน วันนี้เดินป่า เต็มสองข้างทางเลยนะคะอันนี้สีส้มก็มีนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูสีส้มนะคะ นี่ค่ะ แต่ ที่พามาดูนี่ก็คือเห็นเขาสวยดีนะคะทุกคน นี่ค่ะสีส้ม สีส้มข้างเยลิซ่านี่นะคะ สีส้มค่ะทุกคนมีสองสีสีแดงกับสีส้ม แต่แกบอกว่า ตรงที่ อะไรนะ park แกบอกว่ามีเห็ดแกว่าอย่างนี้นะคะอันนี้ยิ่งเยอะค่ะทุกคนเนี่ย ลิซ่าเห็นสวยดีนะคะที่พามาดูนะคะ ดกดกค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆค่ะ เต็มเลยค่ะทุกคนเนี่ยเต็มป่าจริงๆดกมาก แต่ไม่รู้จักชื่อนะคะ <laughs> ไม่รู้จักชื่อนะคะเนี่ย ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนเดินแค่นี้ก็เหนื่อย ได้ออกกำลังกาย แต่ น่าเสียดายไม่มีเห็ดค่ะทุกคน ต้นไม้เยอะค่ะทุกคนตรงนี้ แมลงวันตามเยลิซ่ามานะคะ แมลงวันไม่เหมือนแมลงวันบ้านเรานะคะทุกคน คืออีกแบบหนึ่งค่ะ คือจะมากัดเราเจ็บๆ โอ้ อันนี้ก็ เขาก็ไป นั่งเรือกันนะคะเยลิซ่าก็ไม่ไป แต่จริงๆแล้วคนก็เต็มเรือนะคะทุกคน โอ้ย <laughs> จะพามาดูแม่น้ำอีกค่ะ นี่ค่ะวันนี้แม่น้ำเป็นแบบนี้นะคะทุกคนวันนี้ เรือไปแล้ว ไม่มีเรือนะคะ แม่น้ำก็เป็นแบบนี้ค่ะวันนี้ นี่ค่ะ แม่น้ำ บัวก็เหมือนบัวไทยบ้านเรานะคะทุกคน โอ้ร้อนร้อน นั่นแหละค่ะทุกคนพาไปเดินป่าแถวบ้านยายลิซ่านะคะ แต่ก็ ร้อนร้อนค่ะทุกคนผลไม้ป่า ลูกสวยๆแต่กินไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> ก็ออนซอนว่าเขาสวยดีนะคะ ลูกแดงแดง นี่บ้าน เป็นแบบนี้นะคะที่เยลิซ่าอยู่นะคะทุกคน วันนี้ก็ เขาไปนั่งเรือกันหมด เยลิซ่าก็อยู่คนเดียวนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ก็พา เดินชมป่านะคะ แถวบ้านเยลิซ่าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกัน คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ รถผ่านมาค่ะทุกคน <laughs> เยอะมากค่ะ นี่ก็ อีกที่หนึ่งนะคะ แดงแดง อันนี้เต็มต้นค่ะทุกคนเต็มต้น สองข้างทาง เต็มเลยค่ะทุกคน ด้านหลังเยลิซ่านะคะ